บายดีเนาะพี่น้อง มาเถียงไฮ่เถียงนา ได้ไก่กะสองโต บ่หลายดอกไก่กะ กุ๊ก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  <coughs> สองโตสามโต ยังพักอยู่เนาะ <coughs> กะเมื่อกี้นี่กะ หลังจากพาลูกสองคนสามคนน่ะกินหมากโมแล้วล่ะกะไปหาปลา ไปสอนปลาพี่น้องเอ้ย ไปสอนปลาอยู่หนอง ก็ได้บ่หลวงบ่หลายดอกปลากันน่ะ มาก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดกินดอกเนาะ อันนี้แหละสิอุเนาะพี่น้อง ตัวนี้แหละสิอุนี่ ปลานี่ อยู่เถียงไฮ่เถียงนา ลูกก็พุลงห้วยอีกแหละ ก็ได้ปลามาเนาะ ตัวนี้ก็ขังไว้อยู่ ไก่ก็บ่หลายเนี่ย อันนี้แหละไก่ก็สามโตสองโตนี่เนาะ นี่ปลาที่ว่าไปอันนั้นเมื่อกี้นี่เนาะ ปลาพี่น้อง ออกมาไฮ่มานาเนาะ ปลาตัวใหญ่เนาะ สิเมือลาบ สิเมือลาบ กินมื้อแลงเนาะพี่น้อง หามเอ้ย เถียงไฮ่เถียงนานี่แหละ เถียงไฮ่เถียงนากะ มันมาแล้วก็มาจอดนอนอยู่ในเปลอยู่นี่ ลุกไปกับลูกเมื่อกี้นี่ หาสอนปูสอนปลา แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วพี่น้อง ปล่อยงัวปล่อยควาย ปล่อยงัวปล่อยควายแล้วกะ เข้าไปอยู่เฮือนเนาะ อันนี้ก็เถียงไฮ่เถียงนาก็คือมาจอบเอาซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ กันยังบ่ได้เมือก็คือยังส่ำบ่ได้เมือหั่นแหละ เที่ยวจอบอยู่ เพราะว่าข้าวน้ำซ้ำปลาก็แล้วแล้ว มีแต่สิมาเฮ็ดเห็ดต่ออีกเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี่จ้างคนเขาแก่เฟือง แก่เฟืองตอนนี้แหละ เพราะว่าปั่นข้าวแล้วแล้วก็แก่เฟือง ก็สิเมือเฮ็ดเห็ด เห็ดนางฟ้าบัดนี้เนาะ ก็คือบ่มีไผนอนเนาะ อยู่เถียงกะ แต่ว่าปะไว้อยู่นี่ บ่มีไผนอน หลังจากนั้นกะสิเอางัวเอาควายไว้อยู่นา เถียงไฮ่เถียงนานี่แหละพี่น้องเอ้ย ไก่ก็บ่หลาย ไก่แม่ผักก็เขาลักไปกินซ้ำ อยู่ในนี่ อยู่ในเถียงนี่ก็ได้เนาะ เลี้ยงไก่ก็เลี้ยงบ่ได้หลายโตดอก เลี้ยงไก่ห้าโต ก็หมู่ลักไปกินซ้ำ ยังเหลือไก่สามโตสี่โตหนึ่งเนาะ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เลี้ยงบ่หลายก็หมู่ลักไปไก่ ลงไปสอนปลาเมื่อกี้นี่เนาะ จบคลิปเนาะ